สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะใบแรก โอ้ สิบดาบ ใบเปิดมาก็รู้เรื่อง ใบที่สอง Three of Pentacles ใบที่สาม Knight of Wands ใบที่สี่ Five of Swords ใบที่ห้า Two of Swords ใบที่หก Four of Pentacles ใบที่เจ็ด The Moon โอ้ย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  ใบที่แปด The Magician ใบที่เก้า Judgment เอ้ย Temperance แล้วก็ใบที่สิบ King of Swords โอเค หูยไพ่สอดคล้องกันมากทุกคน ใต้สำรับเป็น The Chariot นะคะ มีพลังงานของชาวราศีกรกฎ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ ประมาณนี้ เอ้ย ธาตุน้ำด้วย กรกฎเมษพิจิก คือครบทุกธาตุทุกราศี เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ ไม่มีธาตุน้ำทุกคน แต่ว่ามีราศีกรกฎขออภัยค่ะ อืม พอดีเฟิร์สเห็นถ้วยไง เลย เลยแบบสับสนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ธาตุหรือราศีไม่ตรงนะคะ ไม่เป็นไรลองฟังพลังงานดูก่อน เหมือนก่อนหน้านี้เฟิร์สรู้สึกว่าคุณได้เจอสถานการณ์อันแสนสาหัสพอสมควร ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ อืม จนทำให้เหมือนมันมีกำแพงขึ้นมา เหมือนสร้างกำแพงขึ้นมา มันเกิดความกลัว มันเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมา อืม อาจจะมาจากคนรอบข้างก็ได้ ในสิ่งที่คุณเจอ เจอกับคนที่แบบรู้จัก เจอกับคนที่แบบ เอ่อ สนิท เจอกับคนที่แบบ เออ รู้ รู้ รู้หน้า รู้ใจกันอยู่อะ อืม แต่เหมือนทำกันได้ลงคออะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะ เรื่องงานก็ได้ หรือเรื่องอะไรก็ตามอะเนาะ ที่มันรู้สึกว่าแบบมันมีการหักหลังกัน มันมีการที่แบบ เออ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้หักหลังกันอะ แต่ว่าทำร่วมกันแล้วมันพังอะ อืม นะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นทีมอยู่ด้วย ใน ในตรงนั้น จนทำให้คุณรู้สึกมันเหมือนมีความกังวลเกิดขึ้น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันแบบเหมือนพอมีอะไรจะเข้ามา พอมี หรือ หรือจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ กำลังจะเริ่มงานหรืออะไรเงี้ย มันทำให้เกิดความกังวล เกิดความแบบ กลัวค่ะ เกิดขึ้น อืม แล้วก็มีเรื่องของเรื่องของความอยากรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วยนะคะ ตัวคุณเป็น The Magician โหย เป็นคนที่สุดยอดมาก เป็นนักปราชญ์ เป็น เอ่อ คนที่มีปฏิภาณไหวพริบ ไหวพริบดี เป็นคนเก่งเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นผู้อย่างรู้ฟ้าดิน เป็นคนที่เก่งอะ เอาง่ายๆ คือคุณจะทำอะไรก็ได้ เห็นไหม เขามี infinity ตรงบนหัว คือคนที่มีแบบความสามารถมากๆ สมมติว่าอยากจะเรียนเรื่องใด อยากจะรู้เรื่องใด เขาจะรู้ได้หมดเลย อยากจะทำอะไร สมมติเนี่ย คนที่ได้ The Magician เฟิร์สพูดเลยว่า คนที่ลงมาเกิดบนโลกใบเนี้ย อืม แล้วมีพลังงานของ The Magician อยู่อะ คือเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดยังไม่เจออะค่ะ คือต้องทำงานกับตัวเองเยอะๆ อยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วคุณจะเจอ แล้วการที่คุณเข้ามาฟังคลิปเนี้ยค่ะ คือคุณเป็น The Magician แน่นอน อืม แล้วก็เห็นพลังงานของความมุ่งมั่น ของความทะเยอทะยาน ของความแบบมีไฟนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตอนนี้อาจจะเป็นการแบบเหมือนเริ่มขับเคลื่อน หรือว่ากำลังแบบขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ กำลังแบบเหมือนดึง passion ดึงไฟของตัวเองขึ้นมา เพราะว่าเหมือนมันเคยแบบเจ็บปวด มันเคยนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ต้องได้รับการเยียวยาใช่ไหม มันจะมีการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ ไม่ใช่ ปรับเปลี่ยนพลังงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ในช่วงนี้อืมอาจจะมีการสับสนกับตัวเองบ้าง ก็คอยประเมิน คอยดูสถานการณ์ต่อไป ดูอารมณ์ ดูความคิดของตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็มี เขาเรียกอะไร คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่แล้วอะ ลืมบอกไพ่หลัก ไพ่ใต้สำรับเป็น The Chariot ตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่แล้ว จงมุ่งหน้าต่อไปค่ะ แล้วก็ปล่อย flow นะคะ ปล่อย flow คือไม่ได้ปล่อยอารมณ์ไหลนะหมายถึงปล่อยโฟลไปตามแบบกระแสหรือสถานการณ์ต่างๆ อะไรจะเกิดขึ้น โอเค คุณรับรู้ คุณมีสติในทุกๆขณะ ในทุกๆขณะ ในทุกๆขณะจิต ใน ในทุกๆแบบ เอ่อ อิริยาบถ คอยมีสติไว้ พอมีสติปุ๊บปัญญาเกิด พอมีปัญหาเข้ามาปุ๊บปัญญาเกิด คุณจะแก้ได้ในทุกๆเรื่องเลย หรืออะไรที่ลังเลอยู่นะ ตอนนี้ สองดาบหมายถึงการไม่ตัดสินใจ การความลังเล ไม่เลือก ไม่ยอมเลือกก็ได้ เป็นตัวคุณเองที่ไม่ยอมเลือกก็ได้ หรือว่ามีความลังเล มีความแบบ ไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม มันมีความลังเลอยู่แต่ มีแต่จ้ะ เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ เพราะว่ามี King of Swords ขึ้นมานะคะ King of Swords นี่คือจะมีความแบบเหมือนมัน คือบางทีมันก็เกิดความลังเลได้ ทุกๆคนเนาะ ยังเป็นมนุษย์อยู่ มันยังมีอารมณ์พวกนี้ มันยังมีความรู้สึกพวกนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะด้วยเรา เราเจอเหตุการณ์ต่างๆมา มีประสบการณ์ ความเจ็บปวด ความผิดพลาด ความนู่นนี่นั่นมานะคะ มันเป็นปกติที่เราจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันจะมีตัวตนหนึ่งในตัวคุณนะ ที่เขามีความแบบแข็งแกร่ง เป็นคนไม่กลัวอะไรเลย เป็นคนที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งคุณต้องปลุกปลุกตนเองอะหรือเชื่อมต่อกับตัวเองอะไอตัวนั้นนะไอตัวแข็งแกร่งอะให้ได้นะคะ แล้วก็สมมุติว่าตอนนี้ยังค้นหายังไม่เจอตัวเอง ยังรู้สึกว่าแบบยังอยู่ในกรอบเดิมๆ ยังมีกำแพง ยังอยู่ในแบบ เอ่ออะไรเดิมๆอยู่นะคะ อาจจะมีเอ่อไซน์หรือสัญญาณบางอย่างให้คุณต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องออกทำอะไรใหม่ๆแหละ ฉันต้องออกจากกรอบเดิมๆแล้ว มันหมดเวลาที่จะกลัวแล้ว ยุคนี้สมัยเนี้ยค่ะ พอคนเริ่มตื่นรู้แล้วใช่ไหม มันจะเริ่มปลดล็อกไปทีละเรื่องทีละเรื่องแล้ว ไอ้ความกลัวความไม่มั่นใจนี่แหละค่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆเอง มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่พอพอเมื่อไหร่ที่คุณรู้ทันปุ๊บนะคะ มันจะคลายหมดเลยทุกคน มันจะคลายด้วยตัวของมันเองนะคะ แต่ส่วนหนึ่งคือตัวเราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย อย่างเช่นแบบเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ เราก็ต้องหาวิธีให้เรามั่นใจมากขึ้น หรือ ทำอะไรที่มันย้อนแย้งกับสิ่งที่เราไม่มั่นใจ สิ่งที่เรากลัวอะเรากลัวอะไร เรากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เรากลัวที่จะเราก็ต้องแก้ไปทีละจุด แล้วก็เราไม่มั่นใจตรงไหน ตรงไหนที่เราแบบยังมีความแบบไม่มั่นใจ ไม่เชื่อมั่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆแก้ไปทีละจุด อย่างเฟิร์สใช่ไหมแบบ เออไม่รู้ว่าจะเอาไงดีใช่ไหม ตอนที่มีช่วงนึงที่แบบไม่มั่นใจเลย ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ ถ้าสมมติว่าแบบได้ไปเออคุยงานหรือไปเจอหน้าหรือไปอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีการความมั่นใจในการพูด เพราะว่ายังมีความที่แบบ มันพูดไม่รู้ศัพท์อะ <laughs> มันพูดไม่รู้ มันพูดแบบเหมือนไม่ไม่ค่อยรู้ความเท่าไหร่แบบ feel นึกคำไม่ค่อยออกอะทุกคน เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนาะที่ก่อนที่เฟิร์สจะเข้าเส้นทางมาฝึกจิต เอ่อ มานั่งสมาธิสายจิตวิญญาณอะ เฟิร์สเคยแบบใช้ยาเสพติด เคย เอ่อ เที่ยว เคยอะไรอย่างเงี้ย โดยการใช้ชีวิตอะ แล้วมัน มันจะทำให้เหมือนเขาเรียกว่าอะไร สติของเรามันลืมความจำหรือระบบประสาทของเราอะ มันเอ๋อบ้างอะไรบ้าง อันเนี้ยมันเป็นปกติเลย ถ้าเกิดว่าใครอะที่แบบเป็นแบบเนี้ยค่ะ คือทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาฝึกฝนนิดนึงนะคะ ใช้ความมานะ ใช้ความพยายามนิดนึงถึงจะผ่านตรงนี้มาได้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เอ่อ ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป ในระหว่างทางที่เราจะฝึก ในระหว่างทางที่เราเดินนั้นนะคะ คือจงมีความสุขไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าด้อยค่าตัวเอง ขอให้รู้ไว้ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ เอ่อ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยอะ ไม่ต้องไปแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือในตัวคุณอะเป็นคนที่มีความ มี มีทุกอย่างอยู่ในตัวหมดแล้วอะ อืม จงกลับเข้ามาหาตัวเอง โฟกัสตัวเองนะคะ แล้วก็คอยทำความเข้าใจกับตัวเอง อืม ลองถาม ลองถามตัวเองก็ได้ค่ะว่าตอนเนี้ยรู้จักตัวเองมากพอหรือยัง เออ เรารู้จักไหม เราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เรามีนิสัยตรงไหนที่เราไม่ชอบตัวเองบ้าง หรือเราต้องพัฒนาตรงไหน หรือเราต้องขัดเกลาตัวเองตรงไหนบ้างนะคะ ตรงเนี้ยก็จะทำให้เราได้รู้จักและเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ เอ่อ พลังงานก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อืม พูดไปพูดมาจนลืมหัวข้อไปแล้ว ต่อไปนะคะ อ่า การ ไม่ใช่การเปลี่ยนเดี๋ยวนะ มันเป็นหัวข้อการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ อ่า เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดไพ่เป็นอีกสำรับหนึ่งว่าคุณกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงอะไร ลืมอ่ะ บางทีเนาะมันก็ลืมง่ายเนาะ ใครเป็นแบบเฟิร์สบ้าง การเปลี่ยนแปลงมาเยือนแล้ว ใช่หรอ อ่ะ เฟิร์สขอใช้เป็นไพ่สำรับนี้ละกัน คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดไหนละกัน เมื่อ อ๋อ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง อ่า นึกออกแล้ว เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง จะเป็นเช่นไร คุณจะเป็นเช่นไร พอดีเสียงหมาเฟิร์สเนาะ ได้ยินเสียงหมาไหมคะ น้อง เป็นไรลูก เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง ใบแรก สิบเหรียญ ว้าว <coughs> ไม่ธรรมดาทุกคน มันเป็นจุดเริ่มต้นหรือบางทีมันอาจจะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากๆก็ได้ค่ะ มันอาจจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็ได้นะ ในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าสิบเหรียญขึ้นมา หนึ่งเลยเรื่องของทางกายภาพ เรื่องของการเงิน ความมั่นคง ความมั่งคั่ง มาแน่นอน สำหรับใครที่เคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันเคยทรุดในเรื่องเนี้ย อืม มันเคยแย่ มันเคยหนักในเรื่องเนี้ย คุณจะกลับมาดีขึ้นนะ ต่อไปจ้ะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง สุ่มนะเนี่ย The Empress เอ้ยไม่ต้องเคาะ The Empress คือความอุดมสมบูรณ์ คือเฟิร์สคิดว่าเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงอ่ะ มันเหมือนแบบ มันจะไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวแล้วอะคุณ The Empress เนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีความเห็นอกเห็นใจ มีจิตใจที่เมตตาสูงมากๆ แล้วก็ เออแบบเป็นสายดูแล เป็นสายปกป้อง สายดูแลผู้อื่น take care เห็นอกเห็นใจ แล้วก็เป็นคนมีเซนส์ด้วย เฟิร์สคิดว่ามันน่าจะแบบ อาจจะไม่ได้แค่ตัวคุณเองอะ เขาเป็นเหมือนแม่ เป็นเหมือน Master Earth อะ อืม อ่ะ ดูต่อ ดูต่อ ขอขยายเพิ่ม เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง คุณอาจจะได้ขึ้นไปอยู่บัลลังก์ เป็นอยู่บนบัลลังก์ก็ได้นะ ถ้าดูจากภาพ Seven of Cups เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงจะเป็นยังไง Queen of Pentacles ว้าว Ten of Cups ไม่กดไม่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าสิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญขึ้นมาแบบประคองข้างแบบเนี้ย ทุกคนเปิดด้วยสิบเหรียญ ปิดด้วยสิบถ้วย สุดยอด มันคือรวมทุกอย่างเลย ในตอนเนี้ยหลายๆคนอาจจะมีความที่แบบเหมือนมีโปรเจกต์อะไรหลายอย่าง หรือมีหลายสิ่งหลายอย่างในหัวเต็มไปหมดเลย ว่าอยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้ บางคนก็ติด perfect เออ ติด perfect ติดเป๊ะเลยแบบไม่ได้เริ่มทำสักทีนะคะ เฟิร์สบอกเลยว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมา คุณสามารถเริ่มทำได้เลย หรือทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วมีความสุข นั่นแหละ มันคือสิ่งที่ใช่นะคะ สิ่งที่คุณจะทำได้ดีมากๆ หรือพรสวรรค์ของคุณน่ะ คือสิ่งที่คุณ เอ่อทำแล้วมันรู้สึกว่าแบบมีความสุข ทำแล้วแบบรู้สึกหลงไหล มี passion กับมัน นั่นแหละค่ะ พรสวรรค์ บางทีคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ แต่อาจจะแค่ยังไม่มั่นใจนะคะ อาจจะมีความกลัวหรือความที่แบบเหมือนต้องติด perfect เจ้าแม่เป๊ะ เจ้าพ่อเป๊ะ อะไรเงี้ย ต้องเป๊ะก่อนถึงจะลงมือหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ็ด เจ็ดเม็ด เจ็ด เจ็ดถ้วยเนี้ย หมายถึงการที่แบบเหมือนมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ คือโปรเจกต์เยอะมาก คือเขาเรียกอะไรอะ ความความครีเอทีฟ ความไอเดียเยอะแยะเต็มหัวไปหมด เออ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งก็คือแบบไม่รู้จะเอาอันไหนดีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันดีหมดเลยนะคะ ซึ่งเลือกมาสักอันค่ะ อืม ถ้าสมมติว่าใครอยู่ในจุดนี้นะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในจุดนี้ก็คือ อ่ะ มันก็อยู่ในจุดนี้แหละ เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขนี่แหละ เหมือนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความมั่งมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขในชีวิต อิสรภาพนะคะ แล้วก็ความสงบ ความที่แบบเหมือนแบบว่าเรื่องของการเงินอะ มันแบบโอเคอะ อืม มันไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลแล้วอะ มันคือในอยู่ในจุดที่เป็นอิสรภาพนะคะ เหมือนคุณไม่ได้แบบว่าเอาเงินเป็นตัวตั้งตัวตีแล้วอะ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือพลังงานของคุณอยู่เหนือเงินอะ อืม หรือไม่ก็อยู่เท่าๆเงินอะ คือมันเงินเป็นพลังงานที่สูงใช่ไหม แล้วความถี่ต่ำก็คืออะไร ความขาดแคลน ความอยาก ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความโลภ ความโกรธ ความอะไรเงี้ย ที่มันเป็นพลังงานต่ำอะ ความถี่ที่ต่ำอะค่ะอืม มันจะอยู่ห่างจากพลังงานเงิน เงินคือพลังงานที่สูง เราก็ต้องปรับพลังงานให้อยู่ในแบบความสุข ความเบิกบานใจ แล้วมันจะยิ่งดึงดูดมาได้ดีมากๆนะคะ เปิดเพิ่มดีไหม อ่ะ ประมาณนี้ละกัน เพราะว่าไพ่ดีแล้วเนาะ เฟิร์นไม่อยากเปิด เปิดแบบขยายอีก ต่อไปเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันบ้างนะจ๊ะ Learn from life เรียนรู้จากชีวิตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ลองดู ลองย้อน ลองมองกลับมาดู หรือลองทบทวนดูว่าที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ เรื่องสุข เรื่องร้าย หรือเรื่องดี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลบางอย่างกับคุณ จงมองให้ออกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะกำลังจะสอนอะไรนะคะ เก็บไว้เป็นบทเรียน เก็บไว้เป็นประสบการณ์เพื่อที่จะมาต่อยอดปัจจุบันนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ give into passion อุ๊ย สิ่งที่ อ่ะ เฟิร์สขอแบบ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ คือแบบ give give แปลว่าให้ใช่ไหม ให้ into เฟิร์สป้อเฟิร์สไปแปลดีกว่า ทุกคน คือ give into passion อะ เฟิร์สไปแปล มันขึ้นว่ายอมแพ้ต่อความหลงไหล อืม แต่เฟิร์สตีความแบบ แต่เฟิร์ส ถ้าเฟิร์สให้เฟิร์สตีความมันคือแบบ อะไรที่คุณหลงไหลอะเอาอย่างนี้มีสองทาง อะไรที่คุณหลงไหลสิ่งนั้นนั่นแหละ อืม ให้แบบเหมือนแบบ แบบอินไปกับมัน เออ หลงไหล แล้วก็อินตามไปกับมัน อืม ตามอันนั้นไปกับมัน ตามอารมณ์ความแบบหลงไหล passion นั้นไปกับมัน หรือสิ่งที่คุณจะได้ก็คือความ passion อืม พลังแห่งแบบความหลงไหล passion อะไรที่มันดึงดูด อะไรที่มันแบบหลงไหล เหมือนแบบคุณอาจจะเคยหมด passion หมดแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย คุณอาจจะได้กลับคืนมานะคะ ถ้าเฟิร์สตีความผิดไปก็ขออภัยนะคะ มันนึกไม่ออกจริงอ่ะ ยอมแพ้ต่อความหลงไหล แต่ถ้าเกิดว่าใคร อธิบายได้นะคะว่ายอมแพ้ give into passion เนี่ย เขากำลังสื่อว่าอะไรอ่ะ บอกด้วยนะคะ เพราะว่า เฟิร์สไม่ค่อยเก่งภาษาปากีส Rebirth and Reinvention อ่า คือการเกิดใหม่ การเกิดใหม่ เอ่อ ในร่างเดิมของจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นการตื่นขึ้น โอ๊ย แสงสะท้อนไม่ชอบเลย <laughs> อ่า โอเค มันเป็นการเกิดใหม่ มันเป็นการ rebirth มันเป็นการชำระล้างสิ่งต่างๆ มันเป็นการ transformation นะทุกคน เหมือน เหมือนชื่อเนาะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงอะ เหมือนตัวคุณอะ ตัวคุณก็มีการ transform เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนระดับจิต สิ่งที่คุณได้เจอมา ความเจ็บปวด ประสบการณ์ต่างๆอะ มันทำให้คุณได้แบบเปลี่ยนตัวเองอะ มันทำให้คุณได้ต้องกลับมาทบทวนตัวเอง ขัดเกลาตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนตัวเองต่างๆนานานะคะ มันก็เหมือนเป็นการที่เราได้กระเทาะตัวตนเดิมๆ กระเทาะอัตตา กระเทาะอีโก้ของเราออกไปนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงดังมากๆ เฟิร์สพยายามพูดแบบ เฟิร์สจะพยายามพูด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ พูดให้ดังกว่าเสียงรถ <laughs> เพราะว่าข้างหน้าเขามีแบบ ข้างหน้าเขามีเทปูน เทไม้ เทอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มาต่อ ขออีกสักสามใบนะคะ Plant the seed มันคือการปลูก อ่า สิ่งใดที่คุณแบบทำไปอ่ะ อืม คุณมันก็จะเติบโตแบบนั้นอ่ะ อย่างเหมือนการปลูกต้นไม้ใช่ไหม เราปลูกต้นใดไปอ่ะ สิ่งที่มันจะเจริญงอกงามหรือผลผลิตอ่ะ มันก็จะได้อย่างที่เราแบบทำไปอ่ะ เออ เฟิร์สก็อธิบายไม่ถูก มันเหมือนเป็นการที่แบบเราให้สิ่งใดกับโลกนี้ เราให้สิ่งใดกับผู้คน เราทำกระทำสิ่งที่ดีอ่ะ เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ การกระทำของเราทุกอย่างที่เราทำไปอ่ะ เราก็จะได้สะท้อนแบบนั้น สมมุติว่าอ่ะ ดูง่ายๆ ถ้าเราเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ขี้ใจร้อน ชอบนินทา เราก็จะเจอคนแบบนั้น มันเป็นเหมือนการกดสะท้อน มันเป็นเหมือนการดึงดูดถ้าเราเป็นคนที่ดี เราเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตา เป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนที่คุณจะเจอคุณก็จะเจอคนแบบนั้นเหมือนกันนะคะ คุณจะเจอคือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ให้กลับมามองที่ตัวเอง ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามเนาะที่เขาเรียกว่าอะไรอะคุณเจอใครแล้วคุณไม่ชอบใจ คุณไม่ต้องไปว่าเขา ให้กลับมามองที่ตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ย เออ สิ่งที่เขาสะท้อนมา มันมีในตัวเราหรือเปล่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญ สิ่งที่เกิดขึ้นอะ เอ่อ กับคุณอะ มักจะสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวคุณ บางทีมันอาจจะโดนฝังลึกอยู่ก็ได้นะคะ สมมุติว่าแบบคนนี้อยู่ดีๆแบบมาว่าคุณหรือมาตัดสินคุณอะ ให้กลับมามองที่ตัวเองว่า เฮ้ย เราอะเคยตัดสินใครไหม เราชอบตัดสินคนอื่นหรือเปล่า เราชอบจัดคนอื่นหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ ขออีกสองใบจ้ะ Prayers and Wishes มันคือความแบบชัดเจนนะ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มขอขยายเพิ่ม แล้วก็ ground and center อืม แล้วก็เฟิร์สจะบอกว่าเหมือนแบบเวลาที่คุณไปแบบสัมผัสกับพลังงานที่มันไม่โอเคเนาะ รู้สึกว่า เอ่อ ชีวิตมันแบบเซ็งๆ เหนื่อยๆ น้อยๆ หรือมีพลังงานลบหรืออะไรก็ตามเนาะ มันแบบมันไม่สดชื่นอะ ให้คุณออกไป grounding ไป ground ไปสัมผัสกับพื้นหญ้า พื้นดินนะคะ อาจจะถอดรองเท้าเปล่าบนพื้นดินอยู่กับความสงบสักครู่หนึ่งเพื่อแบบว่าคลีนพลังงานก็ได้นะคะ แล้วก็ใบกลางก็อาจจะหมายถึง เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าไพ่ Angel อยากจะแนะนำอะไรกับทุกๆคนนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงดังไหมนะคะทุกคน พอดีว่ามีรถ มีรถใหญ่มา ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะหนึ่งสี่สี่สี่ ถึงเวลาฟังความจริงสักที หนึ่งศูนย์หนึ่ง ความท้าทายครั้งใหม่กำลังมาถึง ความท้าทายเนี้ยเฟิร์สคิดว่าให้มองว่ามันเป็นเรื่องสนุกดีกว่า มันเป็นสิ่งที่มันท้าทายดีกว่านะคะ ลบล้างความกลัวนี้ไปนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะแบบรู้สึกว่าสนุกกับชีวิตอ่ะ มันจะรู้สึกว่าแบบมัน enjoy มันท้าทายอ่ะ อย่าไปคิดว่าไอการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันน่ากลัวอืม เพราะว่าโลกเราอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นสัจธรรม การเปลี่ยนแปลงมันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันเลี่ยงไม่ได้อะมันคือความแน่นอนละกัน เออ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อืม ไม่ว่าจะมี เอ่อ เรื่องของเศรษฐกิจ หรือเรื่องของอะไรก็ตามเนาะ ที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือแบบ อันนี้แย่ อันนี้แบบเหมือนมีปัญหาเข้ามา นั่นคืออะไรที่มัน challenge อะไรที่มันท้าทาย แล้วก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ ในทุกๆปัญหาคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ ขอแค่มีสติตั้งสติไว้ปุ๊บ ปัญญามันจะเกิดนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีสติอ่ะ มักจะเกิดปัญหานะคะ โอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เธอควรจะรอบคอบกับเรื่องนี้ เจ็ดแปดเก้า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อุ๊ย เฟิร์สชอบคำนี้มากทุกคน เมื่อก่อนน่ะ เฟิร์สคิดว่า เออ มันเป็นไปไม่ได้อะ เหมือนชอบพูดกับตัวเองคำเนี้ย เป็นไปไม่ได้หรอก แบบเราไม่สามารถสำเร็จได้หรอก เรา เราแบบเหมือนบางทีก็อาจจะเผลอไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย จนมองว่าแบบ เฮ้ย เราอยู่แค่นี้เองอะ เราทำไม่ได้หรอก นั่นแหละ มันคือการตีกรอบตัวเองนะคะ มันเป็นการที่เผลอก็ได้ เรียกว่าเผลอตีกรอบตัวเองไปโดยแบบ เหมือนไปปิดกั้นศักยภาพของตัวเอง ไปปิดกั้นความเก่งของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้มองไว้เลยว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ คุณทำได้ทุกอย่างที่อยากจะทำนะคะ คุณสำเร็จได้อะ อืม อาจจะช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่มั่นคง อะไรทำนองนั้น ต่อไป สองสองสามสาม เธอโชคดีมากๆเลยนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นี่คือโชคชะตาที่แท้จริง เก้าหนึ่ง เข้าใกล้มันให้มากกว่านี้ หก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  อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด แยกแยะให้ออก สามสี่ห้า เส้นทางนี้เป็นของเธอ หนึ่งสองสองสอง มีความสุขให้ได้สิ สี่สี่ ยินดีกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงจ้า อ่ะ มาอธิบายกัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี้ย คำว่าแยกแยะให้ออก เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแยกแยะความคิดกับความรู้สึกก็ได้นะ ที่มันมีปิ๊งแวบขึ้นมาเนาะ บางทีเราอาจจะแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนคือความคิด อันไหนคือการใช้เหตุผล อันไหนคือความรู้สึกนะคะ จงใช้ความรู้สึกนำทางมากกว่าความคิด บางทีอ่ะ เรามักจะหาเหตุผลว่าทำไมอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ในใจเราอ่ะแบบทำเลย ในใจเราแบบว่าเหมือนมัน มันมีความกล้าหาญ มันมีความเก่ง มันมีความแบบอะไรอยู่ในนั้นนะ มันมีของอยู่ในนั้นนะ เออ สัญชาตญาณเรามันบอกแบบเนี้ย แต่เรามักจะใช้ความคิดมาปะปน ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรสักทีนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าเส้นทางเนี้ยเป็นของคุณนะ นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ก็คือคุณมาถูกทางแล้ว อืม แล้วก็มีความสุขให้ได้สิ อันนี้คือ keyword สำคัญมากๆ บางคนอ่ะ คือมักจะลืมไปว่าในการใช้ชีวิตเรามันต้องดิ้นรน มันต้องแบบเหนื่อย มันต้องนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ ในระหว่างทางอ่ะ เราควรมีความสุขไปด้วย อืม คือแบบเหนื่อยก็มีเวลาให้พัก relax ไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือแบบไปแช่น้ำไปนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามเนาะให้มันอยู่ในความ balance ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นเกินไปนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายยินดีกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้ เฟิร์สก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็คลิปสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ